วันนี้เราเปิดคลิปกันแบบงงๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ตรง สถานีรถไฟบางซื่อนะคะกำลังจะเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนกันในวันนี้นะคะเพิ่งเลิกงานเมื่อกี้เลยซึ่งวันนี้การเดินทางเราจะมีทั้งหมด3คนด้วยกันนะจ๊ะมานิ่งจ้า เสียงรถไฟมาแล้วปังแน่นอนสำหรับทริปนี้นะคะอาจจะไปถึงที่ว่าน่าจะเช้าเลยแล้วก็จะนอนยาวนะคะสำหรับเดี๋ยวนี้เราจะแบบรีวิวให้ดูว่าการเดินทางรถไฟในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ KOKOwow และสิ่งที่โกโก้จะสารภาพก็คือว่า โกโก้ไม่รู้เลยว่าโกโก้ไปไหนบ้าง ถึงแม้ว่าเพื่อนจะสร้างไลน์กลุ่มแล้วก็โพสต์อัปเดตโน้ตมาเรื่อยๆนั้นดิฉันไม่รู้เลยว่าฉันไปไหนเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปที่ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ให้เขามาต่อเตียงให้เราแล้วนะคะ
มันจะต้อง
นี่ ทุกคนก็คือต้องอพยพมาฝั่งนี้นะคะ คืนนี้ฉันนอนข้างบน เดี๋ยวฉันสักพักจะกลิ้งลงมานอนกับเพื่อนข้างล่าง ขึ้นไปยังไงอะ
เพื่อนก็เหยียบตรงนี้
บันไดครับ
อ๋อตรงนี้คือบันได อ๋อ my god สิ่งนี้คือบันไดโว้ย ฉันก็แบบฉันจะปีนขึ้นไปยังไงวะอ๋อ
เพื่อน good night
ไปแล้วนะสวัสดี
อ่ะมันก็ happy อยู่
คนสวยก็ต้องนอนที่สูงปะ
แล้วดูถ้าหุ่นกูปีน
จะทรงพลังปะ
อ่ะ
ข้างบนดูแบบ ดูโหวงดูแบบ
วิ วดีป่ะ
แอบเสียว
อ้าว
สั่งได้ถึงกี่โมงต้องการครับ
ถึงกี่โมงคะก็เอาอะไรก็ได้นี่
เอา เอามาม่า
ตุ๊กโกกินไหมกิน เอามาม่าอะไรคะ
ต้มยำเพราะว่าเราอ่ะแอบแซบ
อ่ะฝั่งนี้สองค่ะ
และนี่ก็จะเป็น item สำหรับดูแลผิวของเรานะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ โกโก้จะมาร์กหน้าด้วยของ Innisfree อันนี้จะเป็น Tea Tree Oil นะคะก็จะช่วยเรื่องของสิวเรื่องของแบบ Purify ผิวเนาะช่วงนี้ถ้าแบบใส่มาร์กเงี้ยก็จะแบบช่วยผิวมันมีความ clean มากขึ้นนะคะ Balance Soothing ได้ แล้วก็จะตามด้วย Moisturizer ของ Apara นะคะใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวนะโก้ก็มีแต่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น BHA ธรรมชาติเนาะแล้วก็มีสารสกัดจากตัว ยางพาราซึ่งจะช่วยกับเรื่องของสิวเรื่องของรอยแผลรอยดำต่างๆนะคะตัวนี้คุมมันด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะปากจะแห้งมากช่วงนี้ใส่มาสก์ใช่ไหมแล้วก็จะใช้เจ้าตัว Fresh Sugar Lip Balm ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นกลิ่นใหม่ด้วยเป็น Lime Mint ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Lip Sleeping Mask ซึ่งมันจะช่วยเติมล็อกความชุ่มชื้นเนี่ยตลอดทั้งคืนตื่นมาก็จะแบบปากไม่แห้งนะคะ
สำหรับคืนนี้นะคะเดี๋ยวโก้ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างฝันดีนะคะทุกคนค่ะ
KOKOwow
Morning จ้า everyone ตื่นเช้ามาเชียงใหม่หวานๆวันนี้ตื่นมาพร้อมเมฆหมอกแล้วก็ดูครึมๆช่างเป็นวันที่สดใส <laughs> ตอนนี้ก็คือตื่นมาประมาณแบบ ตี 4 ตี 5แล้วก็ลุกขึ้นมาเช็ดตัวเช็ดหน้าแต่งหน้ากันอยู่นะคะ แล้วก็ ธรรมชาติ
ลุคธรรมชาติ
แล้วก็กำลังสู้กับ แรงสั่นสะเทือนในการปัดมัสคาร่า
ใช่แล้วก็แสงที่ครึ้ม
<laughs> เจ้าคุณผู้ชายนั้นก็คือชิลๆมีรองพื้น มีแป้ง Urban Decay มี bronzer Fenty Beauty นะคะ ลูกนี้ดีมาก ลูกนี้กันน้ำกันเหงื่อทนมากนะคะ แล้วก็ตัว Flush เนี่ยมันจะมีแบบ bronzer highlight แล้วก็ปัดแก้ม ซึ่ง
ชอบตัวนี้มาก
ฉันเอา bronzer มาอีกงง <laughs> แล้วก็ lip matte นะคะของ Chanel เนาะค่ะ วันนี้เราจะแบบ สร้างลุคในวันนี้กัน วันแรกก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เช่นกันว่า เราจะไปเจอน้องช้าง แอบแซบ
<laughs>
เบื้องหลังความสวย
บ้าตื่นมาก็เป็นอย่างนี้
มันก็เป็นอย่างนี้ก็คือปัด bronzer นิดหน่อยแบบให้ดูบ่มแดดถึงแม้ข้างนอกจะฝนตกก็ตาม
<laughs> ชุดแซ่บมากเลยค่ะ
ก็จะไปเจอช้างดูแบบเข้ากับป่ารำไพอะไรอย่างเงี้ย ลุคนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันลงมาข้างล่างนะคะ เป็นเสือตั้งแต่หัวจรดตีนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เสือไปไหนงง เอาให้แบบ สัตว์ป่าตกใจ <laughs> ดูนะคะสำหรับลุคในวันนี้ที่ก็แต่งนะคะ ก็จะเป็นแบบ ปากแบบเรื่อยๆเน้น ombre อ่อนๆนะคะขนตาก็ กรุบกริบไม่หนามาก แล้วก็แต่งแนวแบบ น้ำตาลทองง่ายๆนะคะ เพื่อให้ไปกับลายเสือวันนี้นะคะ สีของ Chanel ที่ทาไปเมื่อกี้นะคะ แล้วแอบแบบแต้ม Huda Beauty ทับไปนิดนึงเพื่อความปัง เพราะว่าตัว Chanel เมื่อกี้เนี่ยสีไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะคะ KOKOwow ตอนนี้พวกเราได้รถเช่ามาแล้วนะคะ และขนุนก็คือเป็นคนขับของเราค่ะ ว้าวถามว่า
ว่า
ให้คะแนนการขับรถตัวเองเท่าไหร่
ให้8
สรุปแล้วแล้วก็มาถึงเกือบประมาณแบบเกือบจะ8 โมงด้วยซ้ำนะคะ เรามีแพลนกันว่าสิ่งที่ฉันจะกินตอนเช้าคือปาท่องโก๋รูปไดโนเสาร์อันนี้คือที่ขนุนขายไว้เมื่อวาน บ้านเป็นรูปอะไรก็ได้
รูปจระเข
จระเข้ก็ได้
้
ไดโนเสาร์ก็ได้ แต่คิดว่าถ้ามันยากก็คือปั้นกลมปั้นตรงๆมาเลย แต่ว่าเป็นการ
พี่ตัดมาเลยค่ะ
ตัดมาเลยว่าหิว เราจะแบบเดี๋ยวเราไปถ่ายดูมัน feel แบบ ไลฟ์สไตล์แบบกินแบบกรุบกรุบขำๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่คือหน้าตาของเมนูนะคะ เมนูน้ำดื่มเต้าหู้ต่างๆ แล้วก็ ซาลาเปาอยู่จะเอารูปมังกร รูปไดโนเสาร์ รูปช้างจระเข้กบ
เอาพันทีเล็ก
อย่าสั่งกบขอร้องฉัน นะ ขอร้อง
ไม่กล้ากินน้องอ่ะ
มันน่ารักมากอาดีซีเหมือนที่เหมือนช้างที่ไว้ทรงผมแบบโบราณอ่ะ
กัดตรงไหนก่อน
ให้ทายว่านี่ตัวอะไร
KOKOwow ตอนนี้นะคะทุกคนโกโก้อยู่ที่ ห้วยตึงเท่านะคะ ก็ เหมือนเคยดูเธอเที่ยวไทยแล้วมันคุ้นมากแต่คิดว่าใช่แน่นอน ฉันต้องกลับเมืองของฉันแล้ว นี่คือแม่มา
เอาแม่มา
ฉันเอียวว่าดีไง
โอเค
ฉันจะขึ้นไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ซีน ได้ซีนไหม
ได้ซีน
เมื่อกี้ได้ซีน
กลัวไม่ได้ footage
ตอนนี้นะคะโกโก้มาอยู่ที่บ้านภูหมอกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นฟ้าหลังฝนนะคะ อากาศเย็นสบายมากตอนมาช่วงแรกเนี่ยฝนตกแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือดีแต่หมอกยังคงหนักอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้โล่งแล้ว แล้วก็อากาศเย็นสดชื่นมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพักที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี activity กินหมูกระทะกันด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมาทำอะไรแบบนี้นะ ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะ
และนี่คือหนึ่ง activity นะคะในการมาเขาของเรานะคะ เราก็จะกินหมูกระทะกันแบบนี้นะจ๊ะ หวานไม่ไหว อะไรหวานวะ ไม่มีอะไรหวานเลยเนี่ย
เราลูกก็ต้องทำ
เราได้กินหมูกระทะสมใจนะคะในวิวหลักล้านอีกแล้วนะคะ พูดกันเยอะแล้วก็เอามาพูดบ้างนะคะ เพราะว่าค่าห้องนะไม่ถึงพันนะแต่ว่าแบบ โอ๊ยปังไม่ไหวมันเลิศทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็คือดูแลผิวหน้าด้วยเหมือนเดิมค่ะ ด้วยสิ่งเดิมก็คือ Innisfree นะคะ ตัว Tree Oil นะคะผู้ Soothing ปลอบประโลมนะคะให้ผิวเคลียร์ให้ผิว clean ต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้าอาพาร่าอีกแล้วทุกวันเลยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนใช้อาพาร่าเดียวไม่พอ เพราะว่าเนื่องจากข้างบนเนี้ยอากาศประมาณแบบ 20 องศาได้นะคะ เรารู้สึกว่าผิวเราก็แห้งนะคะ วันนี้ก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมาค่ะ เป็น Dr. Robux นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งส่วนผสมดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Hyaluronic Acid นะคะ Macadamia Oil แล้วก็มีวิตามิน E ด้วย ตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะลง2 layer ด้วยกันไปเลยนะคะในส่วนของพรุ่งนี้จะไปทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนเป็นคนบอกดีกว่าค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่รู้ พรุ่งนี้เราไปทำอะไรกันคะ
ไปดูช้างที่ยังไม่ได้ดู
เพราะว่าฝนตกวันนี้
ไปแกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอนด้วย
แกรนด์แคนยอนไปบ่าย
เฮ้ย
ที่เหลือก็กิน
ที่เหลือก็กิน ซึ่งเราจะไปหนักในเรื่องของการกิน เพราะว่าเมื่อกี้มีการพูดคุยว่าเราจะไปกินมนนมสดกัน
ซึ่งกรุงเทพไม่มี
ไม่มี กรุงเทพไม่มี งง
ในแผนมันจะ อ๋อ มันจะมีโรงแรมที่มันเป็นแบบ feel แบบอังกฤษอะไรเงี้ย ติดตามติดตาม
ติดตามในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ เราจะตื่นเช้ามากเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเราจะตื่นทีหลังก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ เรามาลุ้นกันว่าทันไม่ทันยังไง
แต่ถ้าตื่นแต่ถ้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแปลว่า
<laughs> แปลว่าตื่นสาย เพราะว่าวิวห้องของเราอะค่ะเป็นกระจกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย ซึ่งถ้าเราตื่นมาแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแปลว่าเราตื่นสายก็คือ
หมายถึงว่าถ้าพระอาทิตย์ปลุกเรา
พระอาทิตย์ปลุกเรา
แปลว่า อ๋อไม่ใช่ละ
ตื่นสายนอนต่อได้เลย
นอนต่อได้เลย
นะไม่ต้องเสียเวลาออกมา ในส่วนของที่พักนะคะเขาก็จะมี breakfast ตั้งแต่7โมงเช้านะคะใครแหกขี้ตาตื่นมาก็ตามสบายเลยนะคะเลิศ
ตามสะดวก
โอเค เดี๋ยวคืนนี้นะขอปิดไปแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บาย
KOKOwow.